เนินพระธาตุ โบราณสถานเมืองพระรถ อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี กรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนเมืองพระรถเป็นเมืองโบราณสถานแห่งชาติแล้ว เมื่อวันที่ 8 มีนาคม 2478 เป็นโบราณสถานนอกเมืองพระรถ ตั้งอยู่ที่บ้านโกย หมู่ที่ 4 ตำบลหน้าพระธาตุ อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี ตั้งอยู่นอกกำแพงเมืองพระรถ ตรงมุมทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เดินทางจากสี่แยกพนัสนิคม ไปตามถนนสายพนัสนิคม-ฉะเชิงเทรา ระยะทางห่างจากตัวเมืองพนัสนิคมประมาณ 3 กิโลเมตร การเดินทางจะผ่านหน้าโรงพยาบาลพนัสนิคม แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าทางวัดหน้าพระธาตุ ผ่านเลยวัดหน้าพระธาตุไปยังเนินพระธาตุประมาณ 1 กิโลเมตร พระธาตุ ภาษาอีสานหมายถึงเจดีย์ ดังนั้น เนินพระธาตุที่ชาวบ้านเรียกสั้นๆว่าเนินธาตุ จึงเป็นเนินดินที่มีเจดีย์ตั้งอยู่หนึ่งองค์ เมื่อมีหมู่บ้านตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกจึงได้ชื่อว่า บ้านหน้าพระธาตุ ต่อมาจึงเป็นตำบลหน้าพระธาตุ
พระธาตุ ก็คือองค์เจดีย์ และชาวบ้านแถบนี้เรียกว่า พระธาตุบนเนิน เรียกให้สั้นลงว่า เนินธาตุ มาจนถึงทุกวันนี้
องค์พระธาตุ ตั้งอยู่บนเนินดินกว้างประมาณ 32 เมตร สูงจากพื้นทุ่งนาโดยรอบประมาณ 4 เมตร ฐานเดิมขององค์พระธาตุเป็นรูปสี่เหลี่ยม กว้างประมาณ 11.70 เมตร ยาวประมาณ 13.40 เมตร และสูงจากฐานประมาณ 7 เมตร เชื่อกันว่าเป็นที่ประดิษฐานพระบรมธาตุ การที่เมืองนี้มีที่บรรจุพระธาตุเป็นเครื่องแสดงว่าเมืองนี้จะต้องไม่ใช่เมืองเล็กเมืองน้อย น่าจะเป็นเมืองสำคัญของมนุษย์ในสมัยโบราณเช่นเดียวกับเมืองอื่นๆที่ติดทะเล เช่น เมืองไชยา เมืองนครศรีธรรมราช เป็นต้น เนินพระธาตุได้ถูกทิ้งร้างระยะหนึ่ง ต่อมาปี พ.ศ. 2463 เอกชนเจ้าของที่ดินได้ก่อสร้างเจดีย์เพื่อเก็บกระดูกบรรพบุรุษ จึงเป็นเจดีย์แทนพระธาตุองค์เก่าได้เป็นอย่างดี ซึ่งปัจจุบันก็ทรุดโทรมไปมากแล้ว
ตำนานพระรถเมลี เนินธาตุแห่งนี้เป็นที่มาของชื่อหมู่บ้านหน้าพระธาตุ เป็นหลักฐานทางโบราณสถานของเมืองพระรถ เมืองนี้เป็นเมืองในสมัยทวารวดี เจ้าเมืองได้สร้างเจดีย์นี้ขึ้นเพื่อประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ แต่พอจะถึงวันทำพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ก็ได้มีกษัตริย์จากต่างเมืองยกทัพขึ้นมาขอพระบรมสารีริกธาตุนี้ไปไว้ที่ตัวเมืองของตนเองบ้าง เจ้าเมืองแห่งนี้จึงต้องรีบพาพระบรมสารีริกธาตุหนีไปยังเมืองของพระราชวงศ์ที่อยู่ห่างไกลออกไป ในสมัยต่อมา เจดีย์องค์นี้เป็นที่บรรจุอัฐิของเจ้าเมืองที่ครองเมืองแถบนี้ ซึ่งอยู่ตอนหลังของตัวเมืองด้านตะวันตกของหมู่บ้าน เป็นเนินสถูปสี่เหลี่ยมก่อด้วยอิฐ เป็นฐานพระสถูปแบบทวารวดี ส่วนด้านทิศเหนือติดกับกำแพงเมืองด้านนอก มีร่องรอยของคันดินรูปสี่เหลี่ยม ลักษณะเป็นสระน้ำขนาดใหญ่